ปิดปีปิดเงินเดือนก็ไม่ดีตั้งนานเราก็ได้
เอาชิบหายเลยมึง
มายืนเนี่ยเขาจับอยู่อะไรหรอ
ทำไมล่ะ
เบยดูดูออกมายังไงก็ใส่ตาแมส
เออ
อีพ่ออีแม่เอ้ยกูเลยอายคนใส่แมสซ้ำเลย
ทำไมเวลายิ้มจะรู้ว่าใครยิ้มหากันเนาะ
เออ จักเล่นยังไงจีรู้ว่าเขายิ้ม
เออ
มาถึงเมียงแล้ว
ถึงเมียงใช่ไหม
นั่นดิ
นี่เสด็จแม่พุทธเจ้าค่ะ ไอเรื่องคู่ครองเนี่ยเลื่อนออกไปก่อนได้ไหมพุทธเจ้าค่ะก้าหม่อมฉันเองยังอยากจะโสดอยู่นะพุทธเจ้าค่ะ
มีหัวเข้ามาด่วนเลยเว้ย
เออ เอามาใช้โทรมาหากูอีกนี่นี่
เออ
เดี๋ยวหลับกดเลย เหรอ
ฮะ
เล่นเล่นลิเกเล่นลิเก จ้า ยูเอตาตะเคยูเอนี่นะนนไทย จ้า เช้าเดี๋ยวเดี๋ยวเช้าที่ไปเช้าที่ไปจ้าจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นลิเกก่อน เมียมึงโทรมา
โอ้ยหาเอ้ย เมียฉันทำนี่
เออ
จะจะนอนอยู่บ้านรอแหละจ้ะ โอ้รอฉันนี่ หิวนี่เว้ย
หิวอะไร
นี่ เออหิวหลายกอหนะคนข้างบ้านน่ะกระชวนเขาไปกินปลาไหล ผมไม่ได้หิวอย่างนั้นนี่ขนาดรอประพอน่ะทางเขานะ มึงหิวหลายมึงก็เอาดามรปภยัดไปซะ
กำเวรกูดอกที่นี่
จ้าจ้าจ้าไม่เป็นไรดอกเดี๋ยวพี่หาใหม่ ตกลงเมียกูหรือเมียมึง
จัก นี่มาถึงเมืองแล้วใช่ไหมนี่
มาแล้ว
รีบเข้าเฝ้าพระองค์ท่านเลย
ไหวไหมเนี่ย
ไหวจ้ะแต่ว่ามันเชิงลืม กราบฝ่าบาทพระองค์หญิง ก็กระหม่อมขอถามจักหน่อยเธอเห็นนานแล้วจำได้
จำได้ถามอะไร
ถามเด็กวันนั้นตอนตีสององค์หญิงออกไปเดินทำอะไรหน้าเมืองเว้ย
ทำไม
อ๋อก็เห็นองค์หญิงเดิน เดินวนไปวนมาวนไปวนมาฉันก็นึกว่าตะแก่หาอะไรเว้ย
ทำไม
ที่ที่หาฟันปลอมนี่
บัดซบมึงก็หาว่า
ไอ้ที่หาฟันปลอมน่ะ
สังเกตดูลิเกเองเนาะ
ทำไมล่ะ
หยุดโควิดจักพากันอดอยากยังไงเนาะ
พูดอยากยังไงนั่งกิน
ใส่ชุดกันจิบจิบไม่ได้ไปเนาะ
กูบอกแล้วให้ลดให้ลด
อุตว่าพระเอกลิเกเองเด้อ
ทำไม
มีแต่งามๆดูถั่ว เออพระเอกน้องตักก็งามไม่ละไม่ต้องรอรอเออนั่นเด้น้องก๊อตก็รอ
งามงาม จ้า หล่อ
กูเพิ่งแต่มามึงเลย
เป็นยังไงเว้ย
เพิ่งได้เห็นตัวจริงวันนี้
เออ
พระเอกบอยภูดิษมึงโอ้ย
เอาเขาก็งามอยู่เด้
มานั่งแต่งหน้าใกล้กูเพราะกูได้เห็นตัวจริงแล้วมึงเลย
โอปะกันแล้วเป็นยังไง
เออ เท้าเถ่า สินวาสนาขึ้นหน้าผากหมดเลย
เออ นั่นแหละเขาเรียกของคนวาสนาหลาย
นี่
นั่นดิ
เออ
นี่เสด็จแม่พุทธเจ้าค่ะ ที่ให้พวกก้าวกระหม่อมฉันเนี่ยขึ้นเฝ้าเราทหารหารน้อยใหญ่ขึ้นเฝ้ามีเรื่องประการใดพุทธเจ้าค่ะเสด็จแม่
ที่แม่ให้ลูกขึ้นเฝ้าเพราะวันนี้แม่ตั้งใจจะให้ลูกเนี่ย ยกกองขันหมากและกองเกียรติยศเนี่ยไปรับพระคู่มั่นของลูกเพื่อมาเข้าพิธีแต่งงานนะลูก
นี่เสด็จแม่พุทธเจ้าค่ะให้เก้าหม่อมฉัน ไปรับพระคู่มั่นเก้าหม่อมฉันยังไม่เคยเห็นหน้าค่าตาปากเบี้ยวตาบอดหรือเปล่าก็ไม่รู้
แต่ถึงยังไงเมืองไทยใหญ่ก็เปรียบเสมือนเหมือนเพื่อนบ้านของเราและสิ่งที่สำคัญแม่ของยุพดีเนี่ย ก็เป็นเพื่อนกันกับแม่หากไว้ว่าแม่เนี่ยผิดคำมั่นสัญญาแล้วก็เสด็จแม่ก็จะเสียคนนะลูกนะ
ก็ได้พุทธเจ้าค่ะเสด็จแม่เดี๋ยวก้าหม่อมฉันเจ้ามืดเจ้ากบเดินทางมุ่งหน้าสู่เมืองไทยใหญ่เพื่อไปรับตัวพระคู่มั่นนะพุทธเจ้าค่ะ
ถ้าอย่างนั้นฉันฝากราชโอรสของฉันด้วยนะรีบไปแล้วก็รีบกลับมา
จ้า
พุทธเจ้าค่ะ
จากแกก็ไปข่าวเดิมมึงก็ฝากเจ้าเดิงเด้อ
ทำไม
วันหลังปูให้หมอนั่งเดิงตะตุ่มด้านหมดแล้ว
ไอ้สันดานนั่งอะไร
จากวันนั้นก็เห็นพากันแจกนั่งห้าหกคนทำอะไร
แจกอะไรห้าหกคน
จักแล้วเห็นกิ๊ก
เดี๋ยวมึงว่าเมื่อกี้เนี่ยหาฟันปลอมนะกูจำได้แล้วไม่ใช่กูหรอก
ทำไม
ก็มึงนั่นแหละที่พาเข้ารีสอร์ทนะกูจำได้
เอาก็กลับบ้านค่ำก็เลยให้หมอนอนนาน
อ๋อ
อ๋อ
จ้ะ
แล้วไป
แต่ฉันไม่คิดอะไรดอก
ถ้าอย่างนั้นโชคดีนะลูกนะ
เชิญเสด็จแม่เข้าประทับเถิดพุทธเจ้าค่ะ นี่เจ้ามือเจ้ากบ
จ๋า
เราทั้งสามคนเนี่ยจะเดินทางมุ่งหน้าสู่เมืองไทยใหญ่
พุทธเจ้าค่ะ
อย่าลืมนะ
อะไร
ไปดูหน้าพระคู่มั่นในครั้งนี้เนี่ย
นี่
เข้าไปดูก่อนแล้ว
ทำไม
ให้ฉัน
ค่อยออกมาบอก
โอ้ให้ฉันเข้าก่อน
ก็นั่นน่ะสิ
ไม่ลืมต้องเราไปเตรียมตัวไปดีๆเถอะเนาะ
นั่นดิ
ถ้าอย่างนั้นยกวอช่อฟ้าไปรับตัวพระคู่มั่นเห็นท่าจะดี
รับได้เก้าพุทธเจ้าค่ะ
จ้ะ
ท่านผู้ชมที่เคารพรักช่วงนี้ขอจูบสูงเกียรติทบสัมผัสกับนางเอกเสียงอ่อน ศศิธรมิ่งเมืองครับ นางเอกหลานสาวแท้ๆของคุณพ่อมิ่งหาดบุญทศ พร้อมกับแพทยาหน้าหวาน น้องหนูนาพาโชค
แสงหันษา ที่ดาสาว ดูพริมพราวเพลิดพลิง หญิงมีความสุข ทุกทุกสิ่งปวงญาติชาติหญิง ยกย่อง จะเยืองย่างดังนางพญา พร้อมด้วยเสนา สนม ประทับบนพื้นไม่พรม ผิวพรรณ มวยผม ผุดพอง งามเหมือนดอกพุธ ที่ผุดพาด ประดับ บนถาดลายทอง การพี่น้องนะคะชาวบ้านสัตตะเข้ชาวตำบลบัลลังก์อำเภอโนนไทย และก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจทีมงานดอกไม้มิ่งเมืองแต่ก็นั่งชมนั่งเชียร์จนกว่าจะหมดเวลาทำการแสดงกันแล้วกันเลยนะคะ ขอบคุณชาวสัตตะเข้ที่ไม่ลืมดอกไม้มิ่งเมืองนะคะ ราชกุมารีเพียงพระองค์เดียวแห่งเมืองไทยใหญ่ นั่นก็คือหญิงยุพดีเสด็จพ่อและเสด็จแม่ทรงสิ้นสวรรคตไปนานแล้วเสด็จพี่ให้นามว่าเสด็จพี่ยุพราชยังมีนางสนมโคไทยอยู่สองคนชื่ออะไรกันบ้างบอกท่านผู้ชมสิจ้า
หม่อมฉันดาวเรืองขอถวายบังคมเพคะ
เจริญสุขจ้า
ดาวโรยด้วยเพคะ
เจริญสุขหน้าดาวเรืองแล้วก็ดาวโรยภายในตอนนี้หญิงเองยุพดี มีพระคู่มั่นต่างแคว้นให้นามว่าองค์กษัตริย์ทรงบดินทร์แต่หญิงเองไม่เคยเห็นหน้าค่าตาพระคู่มั่นเลยไม่รู้ว่าหน้าตาเป็นเช่นไรหูหนวกตาบอด หรือเป็นเช่นไรหญิงก็ไม่รู้จะให้หญิงแต่งงานนี่เธอเธอว่าหรือเปล่าคนเราเนี่ยไม่เคยเห็นหน้าค่าตากันไม่เคยศึกษาดูใจกันจะให้แต่งงานอยู่กินด้วยกัน มันเป็นไปได้ยังไงอ่ะหญิงรับไม่ได้นะเธอว่าหรือเปล่า
ใช่แล้วเพคะ แต่งไม่ได้เลยนะเพคะ ถ้าเกิดเป็นใบขึ้นมานี่ทำยังไง
ถ้างั้นถ้าเกิดว่าเขาพิการตาบอดหรือว่าหูหนวกหรือว่า ปากเบี้ยวหญิงคงรับไม่ได้อย่างแน่นอนเลย
นั่นเองไงที่คุยกันรู้เรื่อง
นั่นน่ะสิ เมื่อครบยี่สิบปี หอช่อฟ้าจะมารับหญิงไปแต่งงานแต่นี่ก็ครบแล้ว แต่ก็ดีเหมือนกันถ้าหากเขาไม่มาจะทูลบอกเสด็จพี่เลยจะให้เสด็จพี่นั้นถอนมั่นเธอว่าดีหรือเปล่าจ๊ะ
ดีเพคะ
ถ้างั้นรีบขึ้นเฝ้าเสด็จพี่ยุพราชเลยดีกว่า